ยารักษาโรคโควิด สิบเก้า วันนี้ล่าสุดฉบับไทยรัฐหน้าหนึ่งด้านบนสุด ฟ้าทลายโจรใช้รักษาโควิด ทดลองผู้ป่วยหกคน นะคะ อ้าวแล้วอย่างไรทดลองแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวขยายข่าวกันนิดนึงฉบับไทยรัฐนะเขาบอกว่า ตอนนี้นะ คืออย่างที่เรารู้กันว่าฟ้าทลายโจรเป็นสมุนไพรไทยคุณสมบัติจัดการพวกเชื้อไวรัสได้ดีใช่ไหม และเคยทดลองในหลอดทดลองมาแล้วที่เป็นหลอดทดลองมีเชื้อโควิดและเจ้าฟ้าทลายโจรก็เคยไปสามารถจัดการได้ ล่าสุดความคืบหน้าเรื่องราวของฟ้าทลายโจรนะคะ สมุนไพรไทยที่สามารถขจัดเชื้อไวรัสได้เนี่ยเมื่อวานนี้นายแพทย์มรุตจิรเศรษฐศิริอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า จากการที่กระทรวงมีการทดลองยาฟ้าทลายโจรใช้ฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในผลหลอดทดลองไปแล้วเบื้องต้นพบว่า ฟ้าทลายโจรสามารถฆ่าไวรัสโควิด ได้ในหลอดทดลองนะคะ ดังนั้นการเดินหน้าทดลองว่าฟ้าทลายโจรสามารถฆ่าเชื้อโควิดในมนุษย์ได้หรือไม่เนี่ยก็มีความคืบหน้าเข้ามาแล้วล่าสุดนะทางกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกได้ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และก็องค์การเภสัชกรรม ศึกษานำร่อง เอาสารสกัดของฟ้าทลายโจรขนาดสูง ไปใช้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ผ่านการอนุญาตจากคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์แล้วนะ ซึ่งเป็นการขอศึกษาเพื่อเป็นการทดลองในผู้ป่วย ที่รักษาโรคโควิด สิบเก้า ณ สถาบันบำราศนราดูร ก็ปรากฏว่าตอนนี้ผู้ป่วยโควิดบ้านเราค่อนข้างน้อยส่วนใหญ่ติดเชื้อมาจากต่างประเทศและอาการก็ไม่รุนแรง ทำให้ผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการรักษาที่สถาบันบำราศนราดูร มันมีน้อยมาก ทางกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกจึงขออนุญาตคณะกรรมการเปลี่ยนสถานพยาบาลในการศึกษาทดลองไปเป็นโรงพยาบาลที่สมุทรปราการแล้วก็โรงพยาบาลบางละมุงแทนนะคะเพราะว่าตรงนั้นมีคนติดเชื้อเข้ารับการรักษาอยู่ ก็ เนี่ยแหละค่ะ งานนี้เรียกได้ว่า ผู้ติดเชื้อที่เข้าเกณฑ์การทดลองฟ้าทลายโจรนั้นคือผู้ป่วยที่ได้รับการยืนยันแล้วว่าติดเชื้อโควิด ระยะไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงมีอาการระดับเล็กน้อยถึงปานกลางมีไข้ตัวร้อนนะคะ ระยะแรกจะทดลองในกลุ่มตัวอย่างหกคน เนี่ยทดลองในกลุ่มคนติดเชื้อโควิดนะคะหกคน โดยให้รับยาแคปซูลที่มีสารสกัดฟ้าทลายโจรครั้งละหกสิบมิลลิกรัมหรือว่าสามเท่าของขนาดปกติวันละสามครั้ง เพื่อดูว่าอาการดีขึ้นหรือเปล่าถ้าไม่ดีขึ้น ก็จะทดลองต่ออีกหกคน โดยใช้ยาแคปซูลสารสกัดฟ้าทลายโจรครั้งละหนึ่งร้อยมิลลิกรัมนะจาก จากหกสิบมิลลิกรัมจะเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยมิลลิกรัม นะคะเพื่อทดลองไปเรื่อยๆว่าคนไข้อาการดีขึ้นหรือว่าแย่ลงและมันเป็นยังไงเกี่ยวกับปอดถูกทำลายไหมยังไงไหมก็จะดูตรงนี้ด้วยค่ะนะคะซึ่งการทดลองในคนนั้นถือว่ามีความจำเป็น ต้องดูผลออกมาว่าเป็นอย่างไรบ้างทั้งผลดีและผลเสียซึ่งฟ้าทลายโจรนั้นเป็นยาสมุนไพรไทยที่เป็นความหวังของคนไทย ในการเอามารักษาโควิด สิบเก้า ให้ได้ นะ อันนี้ ก็ ยังอยู่ระหว่างการทดลองนะคะยังไม่ได้บอกผล คือจะมีการทดลองฟ้าทลายโจรในคนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็จะไปทดลองกับผู้ป่วยติดเชื้อโควิดที่โรงพยาบาลสมุทรปราการแล้วก็โรงพยาบาลบางละมุง นะคะเริ่มต้นทดลองหกคน หลังจากนั้นก็จะทดลองเพิ่มอีกหกคน ตัวยาฟ้าทลายโจรเป็นแคปซูล จะเพิ่มปริมาณขึ้นไปเรื่อยๆในระหว่างการทดลองจากจำนวนคนแต่ละล็อตแต่ละล็อตนะคะคุณผู้ฟัง ถ้ามันได้ผลดีออกมาแล้วสามารถสกัดรักษาโควิด สิบเก้า ได้เนี่ย ฟ้าทลายโจรจะอื้อหือจะดีมากเลยเพราะราคามันไม่แพงอยู่แล้ว ราคาไม่แพงอยู่แล้วเอามากินรักษาโรคโควิด สิบเก้า ได้เนี่ยก็จะดีมากเลยนะคะ คือถ้าได้นี่แบบโอ้โหสุดยอดเลยนะ ก็ไม่แน่นะถ้ามันสามารถรักษาโควิด สิบเก้า ได้เนี่ยเมืองนอกเมืองนอกสั่งซื้อกันไปคนขายฟ้าทลายโจรเนี่ยโอ้โห เม็ดเงินสะพัดเลยนะถ้าเป็นอย่างนั้นเม็ดเงินสะพัดเลยนะ นะอันนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไปแล้วก็